ฟันของสิ่งมีชีวิตที่กินผลไม้จะแบนเหมาะแก่การเคี้ยวพืช แต่ฟันของสัตว์กินเนื้อจะเป็นร่องเหมือนเลื่อยสำหรับการแทงและฉีกเนื้อ กรามของสัตว์กินผลไม้จะขยับเข้าออกและเคลื่อนไปด้านข้าง แต่กรามของสัตว์กินเนื้อไม่สามารถทำได้ สัตว์กินเนื้อมีกรดในกระเพาะที่แรงกว่าสำหรับการย่อยเนื้อเมื่อเทียบกับกระเพาะที่มีความเป็นกรดน้อยกว่าของสัตว์กินผลไม้ ลำไส้ของสัตว์กินผลไม้ยาวกว่าเป็น 9 เท่าของลำตัวในขณะที่สัตว์กินเนื้อมีลำไส้ที่ยาวเป็น 3 เท่าของลำตัว เพราะเนื้อสัตว์จะเน่าเปื่อยในลำไส้หากไม่ถูกขับให้ออกไปอย่างรวดเร็ว หากมนุษย์เป็นสัตว์กินเนื้ออย่างแท้จริงแล้ว เราก็จะต้องเปลี่ยนกลไกทางชีวภาพและรูปร่างหน้าตาอย่างมากทีเดียว แต่เรามีทุกอย่างเหมาะสำหรับสัตว์กินผลไม้ เราอาจมีพฤติกรรมเหมือนกับสัตว์กินเนื้อ แต่โดยสรีระแล้วเราเป็นสัตว์กินผลไม้
มนุษย์ไม่เหมือนกับหมี แรคคูน รวมถึงสุนัข เราไม่มีสรีระกับกลไกทางกายภาพที่ผสมผสานกัน แบบที่เห็นในสัตว์ที่กินแต่เนื้อเท่านั้น ดังนั้นเราจึงไม่ใช่สัตว์กินเนื้อที่แท้จริง ในมนุษย์เขี้ยวจะมีขนาดเล็กมาก มีลักษณะกลมและทำหน้าที่เหมือนฟันตัดเสริม ไม่มีประโยชน์ในการฉีกดึงอะไรนอกจากซองจดหมาย